สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อมื้อนี้ยายเมสิพาไปเก็บเห็ดบ่ต้องง้อผัวไปคนเดียวก็ได้ ขับรถไปเองเลย เข้าป่าพี่น้องเลิกงานแล้วหาเก็บผักเก็บเห็ดจ้ะได้หยังก็เก็บเนาะถ่ายบรรยากาศสู่เบิ่งพี่น้องอืม ถ่ายบรรยากาศ พุ่นละไปพุ่นละพี่น้องโอ้รถไฟ รถไฟมา <laughs> ฝนคือจั่งสิตกแท้เนาะบัดนี้เนาะ ป๊าดคืองามคักแท้ กำลังเปาะๆเลยนี่ ผักไร้โคนพี่น้อง โอ้มาพ้อดงผักไร้โคน ป๊าด พี่น้องจ๋า เขียวจวนหวนอยู่เขียวธรรมชาติ พู้นน่ะ งามคักงามแน่เอาไปลวกไปนึ่งไปแกงข้อยจะกินดีดีพี่น้อง ข้อยสิไปนึ่งใส่ปอกใส่ปลาจั่งซี้ไปแกงออกแกงอ่อมใส่กอกใส่ไก่ใส่ปลาเด้อพี่น้อง พู้นน่ะ กระสอบปุ๋ยหนึ่งพู้นละมื้อนี้ ป๊าดงามคักเนาะ พู้นน่ะ ดงผักไร้โคน อืม ไม่เขียวจนหวนอยู่ เก็บบึกละผักยังกินได้ อยู่ใกล้สะพานดังเคิมๆอยู่รถแล่น ข้างหลัง งามคักเนาะพี่น้อง นะ ผักเปาะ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 เลย สวยงามตามธรรมชาติมาเด้อพี่น้องมาเก็บผัก ยายแม่ เออเออเออบุปลา ปลาแบล็คเบอร์รี่ งามคักงามแน่เนาะ รสชาติคือผักทั่วไปแหละพี่น้อง อืมมาพ้อดงเพิ่น พู้นน่ะ พู้นน่ะแม่นเบิดน่ะพี่น้อง สวยงามตามธรรมชาติเด้อเนี่ยมัน ไม่ออกกันมัน ปักเก็บ อืม ว่าแต่ยอดสูงๆเพิ่น ไปแกงไปอ่อมไปลวกกินพี่น้อง ส่งฝนหย่อยลงมาเมื่อกี้นี่ ฝนหย่อยๆหย่อยๆลงมาเมื่อกี้นี่เศร้าจ่อย ก็สิซุ่มย้อน อืม ถือฝน กำลังงาม แซ่บเด้อพี่น้องผักอันนี้บ่มีขม รสชาติคือผักทั่วไปนี่พี่น้องจ้า อือ อือ เพิ่นคอมเมนต์มาว่าเก็บไปกินบ่ผักหรือเก็บไปอีหยังพุ่นนะเก็บไปกินแล้วพี่น้องมันกินนำคู่มื้อเนาะ ไปแช่ไว้ อันนี้พอแช่ตู้แข็งไว้เขาก็แช่ตู้แข็งไว้อัดตู้แข็งไว้พี่น้องไว้ถ้ากินปีหน้าสินะไอ้ปีหน้าเพิ่นว่าไว้ถ้ากินยามมันหิมะตก หิมะตกหิมะลงกะ บ่มีผักกินเด้พี่น้องอยู่เยอรมันน่ะ สิหากินหยังหิมะขาวจันทร์ผ่านพู้นแหล้ว เราก็ต้องผักอิหยังมันเก็บได้พอแช่แข็งได้เราก็เอาไปแช่น่ะพี่น้อง อืม เวลานั้นมาบ่มีฮอดผักสิกิน อยากเด้อยากเด้นั่ง ส่องหน้าต่างอยู่ ยามใดสิฮอดหนาว ออกหน้าร้อนอยู่หั้นแหล้วจมอยู่หั้นแหล้วพี่น้อง อืม ก็ต้องหาไว้ตัวพี่น้องจ้าข้อยเก็บทุกมื้อทุกมื้อสินะ จั่งซี้ข้อยก็ไปอัดแข็งไว้ได้นี่พี่น้องนี่ นี่ ไปอัดของอัดแข็งไว้ได้คือกัน นี่ข้อยก็จะเอาไปอัดแข็งแล้วนี่ อืม งามคัก อืม แต่ผัก Rainkohl อันนี้พันธุ์สีขาวด้วยนี่ ก็จะมีอีกพันธุ์หนึ่งพันธุ์สีน้ำตาล อันนี้พันธุ์สีขาว เป็นลวกเป็นหนึ่งแกงอ่อมสุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดของผัก อืม อืม โอ้ยแดดออกมาแล้วคุณ เบิดแล้ว <laughs> คุณต้นหนึ่งหู เอาจนเบิดคุณบ่ อืม เด้อพี่น้องเก็บผักน้ำยายแม่ เอิ้นอีกก่อน อืมคุณงามคักงามแน่คุณ อืม ถือไปทางพูดยังก็เป็นหมู่บ้านอีกคุณพี่น้อง งามคักงามแน่พุ่น มันซ้อน ขอหนึ่ง ปอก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  เก็บง่ายอยู่พี่น้องบ่ได้ปีนเขายังบอกข่อยเคยไปเก็บไปปีนขึ้นโอ้ยจนสิตายสู้สิได้แต่ละต้นแต่ละยอด พุ่นงามคักพุ่น แม่นเบิดปล่อยเพิ่นไว้ต้นน้อย ผักตัวนี้ก็กินได้เด้อพี่น้องรสชาติออกขมๆจักหน่อย ไอ้ผักสนิมอีกไอ้สายพันธุ์หนึ่งพี่น้องนี่นะแต่รสชาติมันสิออกขมๆคล้ายๆฟันสิงโตนะต้นเพิ่นนี่ ข้อยสิเอิ้นเพิ่นผักสนิมอีกชนิดหนึ่งเพิ่นมีชื่ออยู่ดอกพี่น้องแต่เพิ่นมันคือกันน่ะนะก็เลยเอิ้นเพิ่น เป็นคล้ายๆฟันสิงโต รสชาติจะออกขมๆกินได้พี่น้องเอาไปลวก นี่ ไปลวกกิน แกงกินผู้เพิ่นมักขมเนาะ กินได้จ้ะนี่ กินได้บ่เบีย อืมเก็บเอาผักไอ้ นี่อีกหน่อยกัน งามคัก ไปลวกเด้อพี่น้องรสชาติจะออกขมๆจักหน่อยนี่ คล้ายๆฟันสิงโตนี่ต้นเพิ่นพี่น้องนี่นี่ นี่ คล้ายๆฟันสิงโตนี่ดิ ไปลวก อืม งามนี่ อืม ถอนแล้วนี่มัน สวยงามตามท้องเรื่อง นี่กอหนึ่ง มันบ่ทันได้ขึ้นสูง อุ๊ย ถอนบาทเดียว ขาดจ้อย อืม อืม กอนึงพอละ กอน้อยโพด ยังขอคออยู่ ออกคมๆ ยอดเพิ่น ไปลวก เพิ่นสายพันธุ์อัน เดียวกับพันธุ์สิงโตนะพี่น้องเบิ่งต้นเพิ่นนะ อืม อืม อืมของงามคัก อันนี้ผักกาดน้ำเด้อพี่น้องนี่เอ้ผักน้ำเพิ่นผักกาดน้ำเว้าผิดผักน้ำเพิ่นสิมีชื่ออยู่เดี๋ยวสิลงใต้คลิปให้นี่ กินเราต้องเอาอ่อนๆเพิ่นไปกินเพราะมันเป็นน้ำพี่น้องนี่กินได้ทั้งรากเพิ่นนี่เป็นสมุนไพรอย่างดีเลยนี่ ผักน้ำอีกอย่างหนึ่งพี่น้องบนผักกาดน้ำ มันสิเป็นผักน้ำ ไปกินสุกเด้อพี่น้องเราต้องเอาใบอ่อนๆเพิ่นเพราะว่ามันเป็นน้ำเป็นหยะๆนะนี่ ใบเพิ่นเป็นสากๆจ้ะ นี่เป็นสมุนไพรเลยจ้ะพี่น้องเอาไปลวกมันจะออกขมๆจ้ะกินได้เด้อพี่น้องบ่เบื่อ นี่ต้นใหญ่เพิ่นสิถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องนี่ นี่ เอาอ่อนๆเลยเพราะว่าเพิ่นเป็นน้ำเป็นสากๆพี่น้องนี่ กินได้จ้ะเป็นสมุนไพรอย่างดีเด้พี่น้องนี่ เพราะว่าสิเว้าชื่อเพิ่นอยู่ข้อยก็เลยลืมคิดแต่นำผักอันนั้นอันนี้อยู่ <laughs> คิดพ้อ อืม อืมกอนี้คืองามแท้นี่ เปาะ เวลาแถวนี้พี่นี่นี่ กอนี้ อืม อืม แต่ผักกินได้ทั้งนั้นเลย อืมผักคูแมวเก็บไว้จักหน่อยก่อน ถุงมือเขาก็ขาดละบ่มีถุงมือใส่ อืม อืม ลวกกินแซ่บๆเด้นี่พี่น้อง ผักหูแมว อืมเก็บเอาอันนี้ไปเฮ็ดรสชาติหอมๆแก่ละ อืม อืมแก่ไปเบิดแล้วพุ่น เฮ็ดชาดื่มก็ได้เด้อพี่น้อง หอมหอม อืมมาพ้อผักแคอีกแล้วพี่น้อง เก็บผักแค ข้างทาง รถแล่นวุ่นๆอยู่ อืม หอมหอม หอมคักหอมแน่ อืม เออ อืม ก็สิร่วงเบิดแล้วจักหน่อยนี่ อืม เก็บสุผักที่กินได้ขอให้เห็น มันอยู่สูงเนาะ อืม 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 ไปลวก เก็บผักอันนี้กันถุงมือก็ขาดละ อืม กาดสวย เก็บไปคั่นสมได้หลายตะกอนโอ้แซ่บพี่น้อง เก็บทุกผักที่กินได้ อืม ตัวนี้ รสชาติมันออกหิมๆนี่นี่พี่น้องผักกาดหินก็เอิ้นคือกัน กาดซอยเขาก็เอิ้น เขามาเก็บไปอัน คั่นสมตัวผักอันนี้คั่นสมแซ่บๆ นี่ก็อัน เวกเวกเราก็ลืมซื้อเพิ่น <laughs> ซื้อมันยังล่ะเวกเวกนี่แหละเขาก็ลืมพี่น้อง กินได้เด้อจ้ะ กินสดก็กินกับก้นกับลาบ อ๋อถุงมือขาดเก็บบ่ถนัดบันไดบัดนี้ งามงามพี่น้อง งามคักงามแน่ นี่ดอกเพิ่น ก็ว่าเอาหนังสือมานำจนมันหนักพี่น้องทั้งฝนตกลิ้นเนาะลิ้นแล้วก็เศร้าเศร้าแล้วก็ลิ้นก็เลยออกมา หนังสือก็หนักหนัก หนังสือเก็บผักเขาหลายได้พี่น้อง ศึกษาไปพร้อม เป็นหลายผัก อืม อืม มันออกข้างอันนี้ สวนผัก ถ้าเป็นดอกแล้วจะไม่อยากกินนะพี่น้อง ไม่อยากเด็ดดอกตุ่มไข่อยู่ นี่ดอกพันบานดอกนี้ไม่อยากเด็ดนี่ เราก็เด็ดแต่ที่ว่าบ่ทันได้เป็นดอกนี่พี่น้องจ้า อืม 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 นี่เป็นเป็น แก่แล้วนี่ มันก็แก่แล้วมันเป็นดอกหมดแล้วปล่อยมัน ต้นหญ้าหวานพี่น้องยังมาพอฮอดแต่สิเห็นหาบ่เก็บดอกปล่อยเพิ่นว่าถ้าเป็นเสียโลดนี่ หญ้าหวาน อืม งามนะ ดอกมันกำลังออก นี่หญ้าหวาน เห็นไหม เดี๋ยวมันจะมีอันนมออกจังซี่พี่น้องหญ้าหวาน ดอกมันงามนะ ปล่อยไว้แต่เป็นเสี้ย